มาตรา 58 ทวิวรรคหนึ่ง เมื่อได้ทำการสำรวจรังวัดแผนที่ หรือพิสูจน์สอบสวนการทำประโยชน์ ตามมาตรา 58 ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์แล้วแต่กรณี ให้แก่บุคคลตามวรรคสอง เมื่อปรากฏว่าบุคคลผู้มีสิทธิครอบครองอาจ มีสิทธิครอบครองในที่ดินอาจจะขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายนี้ วรรคสอง บุคคลซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่อาจออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้ได้ คือ อนุหนึ่ง ผู้ซึ่งมีหลักฐานการแจ้งการครอบครอง มีใบจอง ใบเหยียบย่ำ หนังสือรับรองการทำประโยชน์ โฉนดตราจอง ตราจองที่ได้ตราว่าได้ทำประโยชน์แล้ว หรือ และผู้มีสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ อนุสอง ผู้ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรา 27 ตรี อนุสาม ผู้ซึ่งได้ครอบครองที่ดินและทำประโยชน์ในที่ดินก่อนวันที่ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับ และไม่มีใบจอง ใบเหยียบย่ำ หรือไม่มีหลักฐานแสดงสิทธิตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ วรรคสาม เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ผู้ซึ่งมีสิทธิครอบครองตามวรรคสองอนุหนึ่งให้หมายความรวมถึงผู้มีสิทธิครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวด้วย วรรคสี่ สำหรับบุคคลตามวรรคสองอนุสองและอนุสาม ให้ออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์แล้วแต่กรณี แต่ต้องไม่เกิน 50 ไร่ ถ้าเกิน 50 ไร่จะต้องได้รับอนุมัติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นการเฉพาะราย ทั้งนี้ตามระเบียบคณะกรรมการกำหนด วรรคห้า ภายใน 10 ปีนับแต่วันที่ได้รับโฉนดหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามวรรคหนึ่ง ห้ามมิให้บุคคลตามวรรคสองอนุสาม ผู้ได้มาซึ่งสิทธิในที่ดินโอนให้แก่ผู้อื่น เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก หรือโอนให้แก่ทบวงการเมือง องค์การของรัฐบาล ซึ่งตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์การของรัฐบาล รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ หรือโอนให้แก่สหกรณ์เพื่อชำระหนี้ เมื่อได้รับอนุมัติจากนายทะเบียนสหกรณ์ วรรคหก ภายในระยะเวลากำหนดห้ามโอนตามวรรคห้า ที่ดินนั้นไม่เป็นข่ายแห่งการบังคับคดี